มาเปลี่ยนวิธีการค้นหาข้อมูลในบริษัทแบบเดิมๆ โดยพลังจาก AI กันค่ะ แทนที่จะค้นหาเจอแต่เพียงชื่อไฟล์เอกสาร ก็ให้ AI แปลงข้อความจากไฟล์ภาพและเสียงออกมาให้ แถมสรุปข้อมูล ให้คุณนำเนื้อหาไปใช้งานต่อได้ทันทีเลยนะคะ พบกับ VISAI DocuMate ระบบสืบค้นข้อมูลในบริษัท ผสานเทคโนโลยี OCR และ Speech to Text ที่จะช่วยแปลงไฟล์ภาพและไฟล์เสียงออกมาเป็นข้อความให้ และ Large Language Model โมเดลภาษาอัจฉริยะที่จะช่วยสรุปเนื้อหาจากไฟล์ที่เราต้องการ และยังสามารถเชื่อมกับโมเดลตัวอื่นๆ ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ให้คุณสามารถทำงานในบริษัทสะดวก เพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว วิธีการใช้งานก็เริ่มต้นง่ายเพียง 5 ขั้นตอน 1. อัปโหลดไฟล์ข้อมูลต่างๆ ลงในระบบ VISAI DocuMate ระบบจะทำการประมวลผลข้อมูลด้วย OCR และ Speech to Text จากเอกสารทั้งหมดของคุณ 2. เริ่มค้นหาไฟล์ที่ต้องการ โดยใส่คำในช่องค้นหาได้ทุกคำ 3. ระบบจะแสดงไฟล์ที่เกี่ยวข้องในระบบ 4. สามารถกดเลือก AI โมเดลที่ต้องการให้ช่วยสรุปข้อความจากเนื้อหาออกมาให้ 5. เมื่อคลิกไฟล์ที่ต้องการ ก็จะสามารถดูเอกสารที่เกี่ยวข้องจากผลการค้นหาได้ด้วยค่ะ VISAI DocuMate ติดตั้งง่าย ทั้งแบบนำไปเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่ใช้ภายในองค์กร หรือเลือกเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลบนระบบคลาวด์นะคะ และทั้งหมดนี้ VISAI DocuMate จะช่วยให้คุณ ค้นหาข้อมูลได้ไม่จำกัดจำนวน ค้นหาในระยะเวลาอันรวดเร็ว ค้นหาหมวดหมู่เอกสารเพิ่มเติมได้ เช่น เอกสารบัญชี หรือเอกสารกฎหมายค่ะ สอบถามข้อมูลการนำระบบ VISAI DocuMate ไปใช้งานในบริษัทกับทีมงานของเราได้ทุกวันเลยนะคะ